เรากำลังแบกดอกเบี้ย 2 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยว
อืม
แบกดอกเบี้ยปีหนึ่ง2 ปีที่ผ่านมา เพราะไม่มีรายได้เลย ทีนี้พอมาถึงปุ๊บดอกเบี้ยขึ้น ยังไม่ทันได้เริ่มสตาร์ทเลยเครื่องพังแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่เริ่มแก้ไขตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราจะใช้เวลากี่ปีในการฟื้นประเทศ ประชาชนจะลำบากไปอีกนานแค่ไหน
คิดว่าเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยคือตอนนี้คนกำลังคิดว่า มันเหมือนกับว่าไอ้ตั้งความหวังว่าจะดีใช่ไหมแต่ถ้าเราดูเศรษฐกิจโลกเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหาแน่ๆใช่ไหมว่าตอนนี้อเมริกาก็จะขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ แก้ปัญหาเงินเฟ้อเขาจะดูดอะไรนะดูดเงิน
ดึงเงินดึง
ดึงเงินกลับ
ดึงเงิน
สภาพคล่อง
เข้ามา
QE กลับ
กลับหมด
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม มันจะ กระทบเรายังไง
balance sheet ด้วย ฮะ
มันกระทบเราก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มดอกเบี้ยเราก็ต้องเพิ่มดอกเบี้ย เพราะถ้าเกิดเราไม่เพิ่มดอกเบี้ยเงินสภาพคล่องของเราจะหาย ต้นทุนส่วนใหญ่เราที่เราเกิดขึ้นทุกวันนี้ เช่นราคาน้ำมัน ราคาค่าไฟเกิดจากการนำเข้า ซึ่งเราต้องใช้อัตราเงินต่างประเทศไปซื้อใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเงินออกหายจากระบบ เราก็เจอการช็อต เราก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยโดยธรรมชาติเพื่อ มีการแข่งขันทางด้านตลาดเงินใช่ไหมถ้าเกิดเราขึ้นดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บสิ่งที่จะเกิดก็คือต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้น
หนี้ครัวเรือนที่หนักอยู่แล้วก็เติมขึ้นไปอีก
หนักเข้ามาไม่ต้องพูดถึงหนี้ครัวเรือนอย่างเดียวนะครับหนี้ครัวเรือนเนี่ยเรากำลังมองถึง NPL ซึ่งมันจะเป็น Pandora Box ที่จะเปิดไปในปีนี้ พอทุกอย่างมันเริ่มคลายตัวปุ๊บเราจะรู้เลยว่าใครไม่ได้จ่ายกี่ปี แล้วจะเอากำลังมาจ่ายยังไง ธุรกิจก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ลำบาก เพราะว่าขึ้น 1% ของธุรกิจ100 ล้านพันล้านนี่เยอะนะครับ เรากำลังแบกดอกเบี้ย 2 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยว
อืม
แบกดอกเบี้ยปีหนึ่ง2 ปีที่ผ่านมา เพราะไม่มีรายได้เลย ทีนี้พอมาถึงปุ๊บดอกเบี้ยขึ้น
อืม
ยังไม่ทันได้เริ่มสตาร์ทเลยเครื่องพังแล้ว
อืม
จะทำอย่างไร นะฮะต้นทุนทุกอย่างขึ้นหมด โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมสถานประกอบการ ทุกอย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้เป็นต้นทุนของเขาหมดเลย
อืม
และเขาจะเอาไปขายกับใคร อย่าลืมนะครับ ปี 97 ปี 97 วิกฤตต้มยำกุ้ง เราใช้เวลา 5 ปีกว่าจะฟื้น มีผู้นำที่ดีใช้เวลา 5 ปีกว่าจะฟื้น มีลุ่มไปรอยได้ เรานึกสภาพนี้ในวิกฤตที่คูณ 10 ทำไมบอกคูณ 10 เพราะว่าสมัยก่อนตอนปี 97 นี้อยู่ในวงย่อยในกรุงเทพ แต่นี่ลามไปทั่วประเทศ ลามไปทั่วประเทศ และที่สำคัญคือ factor ใหม่คือตอนนั้นเราไม่มีคู่แข่งนะครับ วันนี้เรามีคู่แข่งมีเวียดนามมีอินโดนีเซีย ซึ่งมีศักยภาพเพียงพอที่จะสู้กับเราได้ ไม่เหมือนปี 97 ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่เริ่มแก้ไขตั้งแต่วันนี้เนี่ย เราจะใช้เวลากี่ปีในการฟื้นประเทศ ประชาชนจะลำบากไปอีกนานแค่ไหน
ประเด็นนี้ที่ผมนึกออกก็คือ มันก็จะมีคนบอกว่าปกป้องรัฐบาลว่าอุ้ยมันเป็น วิกฤตโลก ใช่ป่ะ แต่ทีนี้เราถามว่ารัฐบาลเนี่ยมันเตรียมอะไรที่จะป้องกันยังไงแล้วเตรียมอะไรที่จะรับมือยังไงกับเศรษฐกิจตอนนี้
มันง่ายที่จะโทษคนอื่น ว่ามันเป็นวิกฤตโลกทุกคนแย่หมดแต่ทั้งที่เราเห็นแล้วเวียดนามทำได้ดี อินโดนีเซียทำได้ดีในระยะวิกฤตนะอเมริกาต้องขึ้นดอกเบี้ยเพราะ QE มันเพิ่มความต้องการเยอะเกินไป ใช่ไหมเขาต้องดึงเงินกลับเข้ามาแต่ถามว่าณวันนี้
อืม
ที่เขาบอกดีแล้วอ่ะผมก็อยากจะบอกว่า your best is not enough อ่ะ ผู้นำวันนี้ก็ถามว่าทำไม your best is not enough คุณไม่ดีพอแล้วอ่ะ ดีที่คุณคิดอ่ะมันไม่ดีพอสำหรับประเทศไม่ดีสำหรับประชาชนที่จะแก้ปัญหาได้
ครับ
คุณแค่บอกว่าคนอื่นแย่ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ทำอะไรเลยหรอคุณไม่เตรียมพร้อมเลยหรอ มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับการข้ออ้างเขาบอกคนอื่นมันเป็นวิกฤตโลกตอนปี97ก็วิกฤตโลกเกาหลีลามมามาเลเซียมาประเทศไทยแต่ทำไมเราแก้ไขได้ล่ะเราเตรียมพร้อมได้ล่ะเตรียมพร้อมประชาชนให้ต่อสู้แต่ตอนนั้นจะมี
อืม
มาตรการรัดเข็มขัด นะเตรียมพร้อมเร่งพัฒนาการความสามารถในการทำอุตสาหกรรมทางด้านภาคเกษตรส่งออกตอนนี้ condition ไม่มีเลยที่จะสู้ เราจะดึงใครมาลงทุน EECI วางแผนไว้อย่างดีแต่ว่าจริงๆแล้วเราได้ออกไปขายไหม เราได้พร้อมให้เขาเข้ามาวันนี้ไหมหรือกำลังมองบอกว่าอีก15ปีถ้าอีก15ปีไม่มีประชาชนเหลือรอดเอาเก็บเกี่ยวจากผลประโยชน์ตรงนั้นหรอกฮะ
ครับ
มันต้องวันนี้เดี๋ยวนี้ แล้วก็ภายใน6เดือนนี้จะลดภาระความลำบากประชาชนยังไง
เรามีทางเลือกไหมรัฐบาลที่เป็นอยู่ณวันนี้มีทางเลือกไหมในการ สร้างรายได้เพิ่มขึ้น ของรัฐเองและของประชาชนเองเนี่ยเพราะว่า
คือถ้าเกิดเขาทำได้อะฮะเขาอยู่มา7ปีถ้าเขาทำได้เขาควรทำมาแล้วไง
เงินกู้ก็เต็มแล้วอะ
ถ้ามันเป็นเทรนด์ถ้าเราทำ linear regression มาถ้ามันทำได้มันควรจะ execute ไปแล้วแต่เส้นนี้มันลงมาตลอด
เราจะเห็นเส้น
คือหมายถึงว่าปี65 66ต่อจากนี้เนี่ยรัฐจะต้องรีดภาษีมากขึ้นใช่ไหมไม่มีทางอื่นใช่ไหม
รีดก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้ถ้าเกิดหลักการ capitalism นะยิ่งรีดมันยิ่งลดการลงทุนนะ
อืม
ครับ
เงินมันไม่เข้าตลาดเงินมันเข้าไปจ่ายเข้าไป ในรัฐแล้วรัฐเอาไปใช้จ่ายตามงบประมาณต่างๆซึ่งไม่ได้ช่วยให้รัฐประเทศมันเจริญเติบโตขึ้นนะ
ครับ แต่ว่าท่าทีที่พี่ชวัฒน์ถามเนี่ยเพราะว่าท่าทีของรัฐบาลตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะรีดภาษีมากยิ่งขึ้นอย่างล่าสุดมีประเด็นเรื่องคริปโตใช่ไหมพี่ชวัฒน์
หุ้นคริปโต
หุ้นด้วยฮะ
เรื่องหุ้นเรื่องอะไรพวกเนี้ย
เขาตอนนี้เขาเงินเขาขาดเขาหาเงินเขาก็เอาเข้ามาแต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ได้โต
ฮะ
แล้วถามว่าคริปโตจริงๆอะฮะ จะ enforce ยังไงภาษีพอต้องกฎมาต้องมี enforcement และคริปโตหลักการของคริปโตคือ proof of work ถูกไหมครับแล้วก็ anonymity
อืม
ก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เขาจะ
อืม
enforce ยังไงให้คนเอาคริปโตมา register แล้วมาจ่ายภาษี
ครับตามข่าวเหมือนผลักภาระให้ผู้ลงทุน
พูดง่ายๆคือ คนเอาไปซื้อต่างประเทศก็ได้
เขาซื้อที่ไหนก็ได้มันออนไลน์อะ
อืม
แล้วเขาก็เทรดอะไรแล้วนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็หนีไปหมด
เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณจะวัดจากไหนสรรพากรจะวัดจากไหนวัดจากการที่ convert มาเป็นเงินไทยเก็บเข้าเงินแบงก์เหรอ
ฮะ
ฮะ
ถ้างั้นก็บอกโอ้ดีผมก็ไม่ convert ผมก็ไม่ใช้ต่างประเทศ
แล้วลักษณะ
ผมก็ไปเปลี่ยนที่ไหนในประเทศไปสิงคโปร์ไปช้อปปิ้งฮ่องกงไปที่ไหนก็ได้เมื่อพร้อม
อ่า
มันก็หนีออกไปอ่ะ
ฮะหลักๆเขาหมายหัวไงอย่าให้รู้แล้วกัน
เออ
จับได้เมื่อไหร่โดนปรับหนัก
ฮะ
คือเขาบอกว่า
อะไรเงี้ย
ถ้าไม่หนีคนไทยรัฐบาลไทยชอบ enforce ในสิ่งที่ให้เขาลงใต้ดิน
เดี๋ยวก่อนไอ้ตัว
ฮะ
หัดให้เขาลงใต้ดิน
นี้เนี่ยคือผู้ลงทุนต้องเป็นคนรับผิดชอบเองใช่ไหมมันไม่ได้มีตัวเจ้าของไอ้แพลตฟอร์มต่างๆเขายื่นให้คือตามข่าวเหมือนว่า
ใช่ครับ
มันมีฮะภาษีหน้าที่จ่าย
เราซื้อขายเท่าไหร่ปุ๊บ
15%
15%
ฮะ
15%
ซื้อขายเท่าไหร่ปุ๊บเราต้องนำไปแจ้งเอง
ฮะ ก็นะก็เขาเอาไปเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
withholding tax สมมุติเทรดปุ๊บ convert ปุ๊บเอาไปเลย แปลว่ารัฐบาลมองไงมองว่าถ้าเกิดคุณจะใช้เงินในประเทศไทยอ่ะคุณต้องจ่าย
อืม
และคุณ receive เท่าไหร่คุณต้อง declare เท่านั้น
อืม
มันก็ตอบง่ายก็ตอบเหมือนเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ใช้เมืองไทย แทนที่จะได้ใช้จ่ายในประเทศมันไปใช้ที่อื่นหมดอ่ะ
ถูก ถูกผมเห็นอ่านข่าวมันมีฮ่องกงสิงคโปร์พวกเนี้ยเขามีนโยบายที่จะไม่เก็บไอ้เรื่องภาษีตรงนี้นะ
ฮะ
ในระยะยาว
คือจริงๆอ่ะมันเก็บยากอยู่แล้ว
อืม
เรากำลังพูดถึงคริปโตที่ decentralized finance นะฮะ เรา decentralize ทุกอย่าง เรากำลังบอกว่าคริปโตมันเริ่มจาก anonymity คนเทรดเงินจากการเลี่ยงภาษี เลี่ยงการถูกจับได้ ทีนี้เราเอาสิ่งที่มันโครงสร้างถูกสร้างมาเป็นอย่างนั้น มาบอก register ว่าเราจะต้องให้เขา declare แล้วภาษีมัน
อืม
conflict กันเองอะ
อืม
แล้วตามหลักควรเก็บไหม
อ่าใช่
ตามหลักแล้วครับ
ในฐานะรัฐ
ถ้ารัฐบาล mature และถ้าประชาชนมี civic responsibility เราสามารถบังคับให้เขา declare ตัวเขาเองได้ เหมือนอะไร เหมือนก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมว่าเราได้เงินแล้วนะ เราพร้อม declare ที่จะจ่ายภาษี
อืม
ถ้ารัฐบาลไทย mature ถึงขนาดนั้น แปลว่าอะไร แปลว่าประชาชนเชื่อมั่นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะจ่ายภาษีให้รัฐบาลเนี่ยกลับมาเป็นผลประโยชน์ต่อสังคม
ครับ
ผมว่าเมื่อนั้นน่ะพร้อมที่จะให้คนใช้คริปโต declare ภาษีด้วยตัวเอง
นอกจากเรื่องภาษีแล้วรัฐบาลสามารถหาประโยชน์หรือว่ามีเป็น partnership กับเรื่องของคริปโตอย่างไรบ้างให้ได้ประโยชน์ต่อประเทศฮะ มันมีวิธีไหนไหมฮะ
ผมว่าสำหรับผมนะครับ ผม ideology ผมเป็น neo conservative คือรัฐอย่าไปยุ่งดีที่สุด
อืม
ให้เขาโตของเขาเอง สมมุติเด็กคนนี้สามารถทำเงินได้ เขาก็เอามาลงทุน สร้างคอนเทนต์ซื้อของในประเทศ สิ่งเหล่านี้มันก็โตของมัน
เกิดการจับจ่ายที่ประเทศ
growth ออกมาอยู่แล้ว you เอาเงินออกไปจากระบบอะการเอาภาษีคือเอาเงินออกไปจากระบบ มาให้รัฐบาลใช้จ่าย แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่ารัฐบาลใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ penny per penny
อืม
บาทต่อบาท
อืม
สตางค์ต่อสตางค์ไม่รู้ แต่ว่าคนที่เอาไปเนี่ย เด็กรุ่นใหม่ที่เล่นเนี่ยเขาเอาไปซื้อไปใช้จ่าย ใช้จ่ายก็เกิดการสร้างงานมีจ่าย VAT เข้าไปในระบบ
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาเอาเงินหนีไปหมดเขาไม่จ่ายเขากลัวสรรพากรเขาเอาทิ้งไปหมดเลยเนี่ย เงินเหล่านั้นก็หายไปอยู่ดี
อืมผมชอบคำพูดนี้ฮะอืม
ทีนี้ถ้าดูภาพรวมทางเศรษฐกิจในทั้งปีเนี่ยก็คือถ้าเรามองว่าอเมริกาก็ทำท่าจะหมายถึงว่าขึ้นดอกเบี้ยถ้าจะอะไรต่างๆแล้วไอ้การลงทุนในประเทศไทยมันก็จะแย่อะไรเงี้ย มัน มองว่า ในภาวะนี้มันจะเกิดอะไรที่มันเร่งเร้ากับเราขึ้นในประมาณ3 เดือน6 เดือนนี่
ผมว่าหนึ่ง อย่างแรกเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่า Your best is not enough เนี่ยเขาต้องรู้ตัวแล้วเขาต้องคิดแล้วว่าทีมไหนทีมใหม่ที่เข้ามาฟื้นประเทศ
อืม
ถ้าเราไม่ปล่อยไม่ฟื้นประเทศประเทศมันก็จะจมลงไปเรื่อยๆใช่ไหมสิ่งที่เร็วที่สุดก็คือเราต้อง เลือกแล้วว่าธุรกิจไหนภาคอุตสาหกรรมไหนที่จะได้รับการช่วยเหลือได้เร็วที่สุด ได้รับทางช่วยเหลือทางด้าน 1 regulation
อืม
นะ2ทางด้านการเงินใช่ไหมรัฐต้องใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องเจาะลงไปมากขึ้นว่าเงินที่บาทที่เราใส่มาจากภาษีประชาชนจะใส่ลงไปที่ไหน ใช่ไหมบางทีก็หวังว่าจะไปซื้อเครื่องบินบ้าง
อืม
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าประเด็นคืออะไรผมยังศึกษาอยู่แต่ว่า ประเด็นคือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการณวันนี้เราต้องการเป็น strategic location ของ Southeast Asian เล่นเกมใหญ่ เพื่อ balance จีนกับอเมริกา เราสามารถดึงการลงทุนได้เยอะมากเลย
อืม
ถูกไหมครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดรัฐต้องการพัฒนาคนให้พร้อม ไม่ใช่แปลว่ารัฐต้องไปสอนภาษาอังกฤษนะ ภาษาจีนก็ได้ ภาษาฮินดีก็ได้ ภาษาอะไรก็ได้ ให้ความพร้อม ภาษาคอมพิวเตอร์ก็ได้ ให้มีความพร้อมในการที่จะ สร้างตัวเองเป็นจุดศูนย์รวมของการค้าใน Southeast Asia
ดังนั้นมันในเชิงยุทธศาสตร์ที่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ถ้าเกิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยนะฮะ ก็เรียกเลยคุณอยากได้เราใช่ไหม ช่วยส่งคนมาลงทุนหน่อยเถอะ
อืม
อืมครับ
คือต้องขายของให้มากกว่านี้
ต้องขายของครับ จีนนะครับ เราใช้ วัคซีนเขาไปมากเท่าไหร่ ขอเหอะ10 ล้านคน bubble ให้
ครับ
ที่ไหนก็ได้ งานท่องเที่ยวเอากันมา10 ล้านคนใช้คนละหมื่น